สร้อยซันๆหาย ให้พี่เขามาช่วยค้นหาครับ เนี่ยแถวนี้แหละลง
เดี๋ยวหาข้างบนก่อน
เนี่ยผมว่าแถวนี้แหละ
เดี๋ยวหาข้างบนก่อน
อ่า
มันจะได้ ตะเกียบ
ขอบคุณมากเลยครับ เจ้าหน้าที่ก็มาหานะครับ
ปล่อย ผมไม่รู้ที่เขา ขวา
อ่าพี่อาไหนครับพี่ไทย นี่เจอแล้วครับหลวงปู่สุขครับ ขนลุกเลย